สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับการ Airbrush Makeup ครั้งที่แล้วนะครับเรา ได้ทำการ Airbrush Makeup ในคอนเซปต์มังกรจีนไปแล้วนะครับมาครั้งนี้นะครับผมตามคำเรียกร้องนะครับเราจะ Airbrush Makeup นะครับในคอนเซปต์ สัตว์ใต้ท้องทะเลนะครับและสิ่งมีชีวิตที่เราได้เลือกมานะครับนั่นก็คือหมึกนั่นเองนะครับเป็นนางพญาแห่งใต้มหาสมุทรนะครับเราจะไปชมกันเลยครับว่าการดีไซน์นะครับผมแล้วการออกแบบจะเป็นยังไงจะออกมาอลังการออกมาสวยขนาดไหนไปชมกันเลยครับ
ก่อนชมคลิปเจ๋งๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดติดตามให้กับเราด้วยนะครับ สำหรับลุคการแต่งหน้าในครั้งนี้นะครับผมเราจะเน้นการแต่งหน้าแบบโฉบเฉี่ยวนะครับให้ตาดูมีความคมชัดมากขึ้นโดยการจะใช้สีโทนสีม่วงนะครับเป็นหลักนะครับมีการไล่เฉดสีตามลำดับนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้สีดำสีน้ำเงินหรือสีฟ้าครับผมบริเวณกรอบหน้านะครับเราจะใช้การ shading นะครับเพื่อให้งานนั้นเกิด มีมิติมากขึ้นครับโดยการเติมลวดลายลงไปนะครับบริเวณกรอบหน้านะครับหรือว่าตามหน้าผากหรือตามโหนกแก้มครับเพื่อให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ที่เราตั้งไว้ครับ และในส่วนของตัวใน เครื่องหัวนะครับในส่วนของ prop ต่างๆนะครับเราจะดีไซน์ให้มีความเป็นคล้ายๆหนวดของหมึกนะครับผมเพื่อให้งานนั้น ดูเข้ากับธีมที่เรากำหนดไว้นะครับและเราไปชมกันนะครับว่างานที่เรา airbrush ผสมกับงานดีไซน์ชุดจะออกมาเป็นยังไงครับ
สวัสดีครับตอนนี้ครับเราก็อยู่กับน้องนางแบบนะครับชื่ออะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ชื่อพิกุลกุลธิดาทองเลิศค่ะ
รู้สึกยังไงครับวันนี้ที่จะมาถูก airbrush bodypaint
ก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งนะคะ คือกุลน่ะจะต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเคยเป็นนางแบบ airbrush มาแล้วนะคะ ที่ Sister Makeup นะคะ แต่ก็ยังตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าได้เป็นแบบพี่อาร์ตด้วย ซึ่งแบบว่าผลงานคือปังทุกชิ้นนะคะ วันนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะ ว่าผลงานของพี่อาร์ตเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงค่ะ
แล้วรู้อย่างว่าวันนี้จะถูกแต่งเป็นอะไร
ยังไม่รู้ค่ะ แต่ก็แอบตื่นเต้นอยู่นะคะ เพราะว่ายังไงก็แบบว่าที่นี่คือไม่เคยทำให้ผิดหวังอยู่แล้วนะคะ คือนักเรียนที่ Sister Makeup ก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง แล้วพี่อาร์ตเนี่ยก็คือหนูก็ติดตามผลงานของพี่เขาอยู่นะคะ ก็คือแบบว่าปังทุกชิ้นยังไงก็คือแบบว่ามอบตัวให้เลยค่ะ ทั้งตัวเลยค่ะ
ได้เลยครับโอเคนั้นเราไปติดตามชมเลยว่าจะออกมายังไงครับเจอกัน
เป็นยังไงบ้างครับนี่กับลุคนางพญาใต้สมุทรเสร็จแล้วในส่วนของ องค์จัดเต็มเลยครับเนี่ย
เต็มมาก
จัดเต็มมากเลยครับเป็นยังไง
อลังการมากค่ะ คือแบบว่า เราแผ่กันสุดฤทธิ์เลยนะคะ คือแบบว่าเป๊ะทุกมุมทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ อันนี้ค่ะ คือพ็อปแน่นมากดูเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามีทั้งหัว มีทั้งแบบว่าหาง แล้วก็มีทั้งแบบว่าหนวดนะคะ คือแบบว่า แน่นมากเวอร์นะคะ ทุกมุมจริงๆค่ะ ดูได้เลยนะคะ อลังการงานสร้างค่ะ